สวัสดีครับ วันนี้พ่อหน่องมารับน้าออนนะครับ น้องสาวของแม่รถนะครับ เป็นน้าของพี่ใบเตยน้องใบตองนะครับ วันนี้มารับที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างในสนามบินกันนะครับ นี่นะครับน้าออนจะมาเที่ยวบินที่ ที จี เก้าหนึ่งเจ็ดนะฮะของสายการบินไทยนะครับ เหลือประมาณอีกหนึ่งชั่วโมงนะฮะเครื่องจะลงนะครับ บรรยากาศสนามบินเป็นยังไงบ้างนะครับ ตามไปเลยครับ นี่นะครับ เราก็เดินมาทางอาคารเชื่อมต่อลานจอดรถนะครับ เรามาเข้าประตูที่หมายเลขแปดนะครับเนี่ยครับ หมายเลขแปดนะครับ นี่ครับบรรยากาศภายในสนามบินสุวรรณภูมินะครับขาเข้านะครับ ก็มีพวกนักบินแล้วก็แอร์นะครับ สายการบินต่างประเทศนะครับเนี่ยอันนี้ก็จะมีพวกกรุ๊ปทัวร์ที่มารอรับนักท่องเที่ยวนะถือป้าย มารอรับญาติกันนะครับตอนนี้เราอยู่ชั้นที่สามนะฮะ เราต้องลงไปชั้นสองนะฮะ อันนี้ก็เป็นตำรวจท่องเที่ยวนะครับเนี่ยหนึ่งหนึ่งห้าห้านะฮะ Tourist Police นะครับ นี่นะครับจุดนัดพบ ผู้โดยสารขาเข้านะครับนี่จุดนัดพบนะครับ บริเวณนี้นะฮะ ประตูที่สามนะฮะจุดนัดพบ อันนี้เป็นตารางเที่ยวบินนะครับ ขาลงนะ อันนี้ก็คือ สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ นะฮะ นี่ฮะสายการบินไทยฮะลอนดอนฮิสโท ที จี เก้าหนึ่งเจ็ดกำหนดลง สิบห้าศูนย์ห้า นะครับ อ่าตอนนี้รีเลย์นะครับเป็น สิบห้ายี่สิบ แล้วนะครับ เที่ยวบินจากลอนดอนฮิสโท ที จี เก้าหนึ่งเจ็ด เป็น สิบห้ายี่สิบ นะครับ confirm นะครับตอนนี้ เครื่อง จากลอนดอน ที จี เก้าหนึ่งเจ็ด ตอนนี้ลงนะฮะ สิบห้าสามห้า นะฮะลงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปรอรับน้าออนกันนะครับ อ่าลงช้าไปประมาณครึ่งชั่วโมงนะฮะ อ่าเราเดินไปรับน้าออนกันนะครับ แต่ก็คงอีกนานฮะต้องรอเอากระเป๋า โหลดกระเป๋ามาอีกนะครับ เอ้สวัสดีจ้าสวัสดี สวัสดีครับยัง
สวัสดีครับสวัสดีครับยัง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขึ้นบนเลย อันนี้น้าออนกับน้าจิมก็มาถึงแล้วนะครับโอ้โหรอกระเป๋าเป็นชั่วโมง
Yeah, we gotta go up, right? ขึ้นบน
นี่น้าออนน้าจิมมาถึงแล้วนะครับ กำลังไปที่รถกัน ที่รถโทร